การอ่านจับใจความสำคัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนโดยนางสาว Chuthaphorn Seethep การอ่านจับใจความสำคัญคือ อ่านเพื่อมุ่งจับประเด็นสำคัญหรือข้อคิด ความคิดหลักของข้อความที่อ่าน หลักการอ่านจับใจความสำคัญ 1. อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอให้เราเข้าใจ และเก็บความสำคัญของแต่ละย่อหน้าเอาไว้ ข้อ 2 เมื่อเราอ่านจบแล้วให้เราตั้งคำถาม ว่าเรื่องที่อ่านมีใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ ผลเป็นอย่างไร ข้อ 3 นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตนเอง เพื่อให้เกิดความสละสลวย สรุปหลักการอ่านจับใจความสำคัญ 1. อ่านเรื่องราวอย่างคร่าวๆ พอให้เราเข้าใจ 2. เมื่ออ่านจบแล้วให้เราตั้งคำถาม 3. นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ วิธีจับใจความ วิธีจับใจความมีหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับความชอบว่าอย่างไร เช่น การขีดเส้นใต้ การใช้สีต่างๆ กัน เป็นต้น แสดงความสำคัญมากน้อยของแต่ละข้อความ การบันทึกย่อเป็นส่วนหนึ่งของการอ่านจับใจความสำคัญที่ดี แต่ผู้ที่ย่อควรย่อด้วยสำนวนภาษาและสำนวนของตนเอง ไม่ควรย่อด้วยการตัดเอาข้อความสำคัญมาเรียงต่อกัน วิธีจับใจความสำคัญมีหลักดังนี้ 1. พิจารณาทีละย่อหน้า หาประโยคใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า 2. ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกได้ เช่น ตัวอย่าง สำนวนโวหาร อุปมาอุปไมย สถิติ ตลอดจนถึงคำถามหรือคำพูดของผู้เขียน 3. สรุปใจความสำคัญด้วยสำนวนของตนเอง วิธีจับใจความ วิธีจับใจความมีหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับความชอบว่าอย่างไร เช่น การขีดเส้นใต้ การใช้สีต่างๆ กัน เป็นต้น แสดงความสำคัญมาก สำคัญน้อยของข้อความ การบันทึกย่อเป็นส่วนหนึ่งของการอ่านจับใจความสำคัญที่ดี แต่ผู้ที่ย่อควรย่อสำนวนภาษาและสำนวนของตนเอง ไม่ควรย่อด้วยการตัดเอาข้อความสำคัญมาเรียงต่อกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงตัวอย่างแล้วนะคะ ตัวอย่างเรื่องประโยชน์ของการอ่านหนังสือนะคะ หนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ การอ่านหนังสือช่วยเพิ่มพูนความรู้ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เรามีจินตนาการที่กว้างขึ้น นอกจากนี้การอ่านหนังสือยังช่วยพัฒนาทักษะการใช้ภาษาและเสริมสร้างสมาธิอีกด้วย คนที่รักการอ่านมักจะเป็นผู้ที่มีความรู้และความสามารถพัฒนาตนเองได้ดีค่ะ ใจความสำคัญนะคะ ของเรื่องนี้นะคะก็คือการอ่านหนังสือช่วยเพิ่มพูนความรู้ พัฒนาทักษะ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และเสริมสร้างสมาธิค่ะ
สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบไปแล้ว เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ